สวัสดีค่ะ แม้ว่ากระแสรามเกียรติ์ในสังคมตอนนี้จะเริ่มเพลาๆลงบ้างหลังจากที่ดราม่าทศกัณฐ์จบไป แต่ว่าเรื่องรามเกียรติ์ก็ยังมีประเด็นอีกมากมายให้เรานำมาพูดคุยกันเรื่อยๆเนาะซึ่งวันนี้ก็มีประเด็นหนึ่งที่อยากมาชวนคุยด้วยมากๆเลยค่ะ ก็คือประเด็นเรื่องว่ารามเกียรติ์สรุปแล้วเป็นของไทยหรือเปล่า เป็นของจริงๆแล้วเป็นของไทยของอินเดียหรือว่าของที่ไหน คือรามเกียรติ์มันก็มีกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วโลก บางคนก็บอกเป็นวรรณกรรมของโลก บางคนก็บอกว่ามันของอินเดียแน่นอนรามายณะ บางคนก็บอกว่ารามเกียรติ์ก็รามเกียรติ์ก็ต้องไทยสินะ ก็วันนี้มาพูดคุยประเด็นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าข้อมูลที่วันนี้นำมาพูดคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ค้นเองทั้งหมดก็ค้นมาแหละแต่ว่าไม่ใช่ข้อมูลที่รวบรวมเองทั้งหมดแต่ว่าเป็นข้อมูลที่นำมาจากเล่มนี้เลยที่ใช้ประจำนะคะบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1เวอร์ชั่นพิมพ์ปี 2549เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ดีมากนอกจากกรมศิลป์จะรวบรวมตัวบทละครเอาไว้แล้วเนี่ยกรมศิลป์ยังเขียนคำอธิบายเอาไว้ด้วยค่ะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็มีเรื่องย่อนู่นนี่นั่นซึ่งตรงคำอธิบายเนี่ยค่อนข้างดีก็เลยอยากนำมาคุยกันในวันนี้ตามคำอธิบายที่กรมศิลป์เขียนเอาไว้เขียนไว้ว่ารามเกียรติ์มีที่มาจากไหนคือต้องบอกก่อนว่าไทยกับอินเดียเนี่ยมีการติดต่อกันมาอย่างยาวนานยาวนานแล้วค่ะคือไม่ใช่เพิ่งจะมาติดต่อกันตอนหลังๆแต่ว่าทีเนี้ย ตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 7-8 เนี่ย ไม่ใช่ไทยสิเขาเรียกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยมีการติดต่อกับอินเดียก็คือมีการติดต่อค้าขายที่หลายๆคนน่าจะได้เคยได้ยินชื่อสุวรรณภูมิที่เป็นมากกว่าชื่อ สนามบินใช่ไหมก็ พอมีการติดต่อซื้อขายก็มีการเผยแพร่ความรู้วิทยาการนิทานนู่นนี่นั่นกันเข้ามาคือนึกสภาพคนสมัยก่อนเราไม่มีละครดูไม่มีอะไรมากมายไม่มีทีวีไม่มีอะไรเวลามีคนจากเมืองนอกเข้ามาก็จะต้องมีความบันเทิงอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยแถวบ้านเธอมีนิทานอะไรมันๆมั้งอะเล่ามาฟังมั้งสิก็อารมณ์นั้นคนจากอินเดียก็ฉันมีนิทานพระรามเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังก็เล่าเรื่องนิทานพระรามกันเข้ามา ทำให้ก็พวกเรื่องราวเกี่ยวกับพระรามพระลักษณ์หนุมานก็วนเวียนกันอยู่ในสังคมไทยตั้งแต่สมัยนั้นนั่นแหละ ทีนี้ถามว่าสมัยนั้นคือสมัยไหนก็บอกไม่ถูกค่ะต้องบอกเลยว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่บอกว่ารามายณะเนี่ย รามายณะนะเข้ามาในไทยในสมัยใดแต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ เกิดการพัฒนานู่นนี่นั่นคือสันนิษฐานว่าช่วงแรกไม่ใช่รามายณะของวาลมิกิหรอกที่เข้ามา เนี่ยจะงงๆนิดนึงนะคะเพราะว่ารามายณะก็มีหลายเวอร์ชั่นของตัวเองแนะนำให้ไปดูคลิปปูพื้นฐานรามเกียรติ์ก่อนว่าแบบมันหลายเวอร์ชันมันทำไมอะไรยังไงเอาเป็นว่าพอนิทานพระรามเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยปุ๊บทีนี้ก็เกิดการเล่าต่อ คือคนก็ไปฟังนิทานมาก็แบบอยากเอามาเมาต่อไงเธอฉันไปฟังนิทานมาสนุกมากเลยเดี๋ยวฉันจะเมาให้ฟังอะไรอย่างนี้นะก็มีการเมาต่อกันไปเรื่อยๆมาตรงนู้นโปะตรงนั้นโปะตรงนี้กันจนมาเป็นเรื่องเป็นเค้าโครงของนิทานพระรามแต่ว่าปัญหามันก็มีอยู่ว่า พอพูดถึงรามายณะปุ๊บมาดูรามเกียรติ์เฮ้ยรามเกียรติ์นี่มันก็ไม่ได้ตรงเลยมันไม่ได้ตรงแบบ ไม่ได้ตรงกับรามายณะฉบับใดฉบับหนึ่ง 100% แต่ว่ามีหลายส่วนที่บางส่วนก็มาจากรามายณะเวอร์ชันนี้บางส่วนก็มาจากนิทานพระรามเวอร์ชันนั้นนู่นนี่นั่นดังนั้นสันนิษฐานว่ารับมาหลายรอบรับพอรับมานิดๆหน่อยๆก็เฮ้ยมันไม่จบตอนนะมันไม่มันเลยตอนแรกก็มีคนมาเล่ากำเนิดหนุมานเดี๋ยวก็มีคนมาเล่ากำเนิดพระรามเดี๋ยวก็มีคนมาเล่ากำเนิดพระลักษณ์เดี๋ยวก็มาเล่าว่าแบบไปรบกันชิงนางสีดานู่นนี่นั่นคนไทยก็เลยตบมันเข้ามากลายเป็นเรื่องเดียวกันเลยค่ะแล้วก็แต่งเรื่องนี้มายาวๆชื่อว่ารามเกียรติ์ซึ่ง จากการ ศึกษาของกรมศิลป์นะอันนี้กรมศิลป์เขียนไว้พบว่ามีแหล่งที่มามากมายดังต่อไปนี้อันนี้จะดูวิชาการนะ มาจากนิทานพระรามก็คือนิทานที่ชาวอินเดียเล่ากันนะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน basic ที่เล่าไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะมาจากรามายณะของวาลมิกิคือรามายณะของวาลมิกินี่เป็นเวอร์ชันที่ฮิตที่สุดในอินเดียก็คือวาลมิกินี่เขาก็เหมือนคนไทยแหละฟังนิทานพระรามมาฟังนู่นฟังนี่มาแล้วก็เอามาตบๆรวมกันกลายเป็นเวอร์ชันของตัวเองหนึ่งเวอร์ชันไทยก็มีได้รับอิทธิพลมาจากรามายณะของวาลมิกิแล้วก็นำมาดัดแปลงบ้างก็คือใครจะบอกว่าเอามาจากวาลมิกิ 100% มันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันก็มีบางส่วนที่มีในวาลมิกิแต่ว่าไม่มีในของไทยเช่นในวาลมิกิเนี่ยที่เคยเล่าไปในคลิปก่อนๆที่บอกว่าพระลักษณ์ก็มีเมียชื่อนางอุรามิลาเป็นน้องสาวของนางสีดาพระพรตพระสัตรุดอะไรก็แต่งงานกับญาติๆของนางสีดาเหมือนกันอันนี้ปรากฏในวาลมิกิแต่ของไทยไม่ปรากฏก็คือไทยตัดทิ้งแต่มันก็จะมีบางตอนที่มีในไทยแต่ไม่มีในวาลมิกิตอนที่พระรามไปยกศรแย่งนางสีดาเนี่ยในเวอร์ชั่นไทยเนี่ยมีตอนที่บอกว่าพระรามไปสบตาปิ๊งปิ๊งกับนางสีดาแล้วก็ปิ๊งกันก่อนที่จะยกศรอันนี้ก็เป็นการเพิ่มอรรถรสขึ้นมาให้แบบเป็นแบบไทยๆมากขึ้นสนุกสนานอะไรอย่างนี้ในขณะที่เวอร์ชันวาลมิกิไม่มีพระรามมาถึงก็ยกศรปึ้งแล้วก็ได้นางสีดาไปแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็กลับเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีนะคะนอกจากนี้ก็จะมีอะไรที่แบบสับสนกันเล็กน้อยที่คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนเช่นตอนกำเนิดหนุมานเนี่ยนางสวาหะที่เป็นลูกโดนนางกาลอาจนาสาปทำให้นางสวาหะกลายเป็นแม่ของหนุมานซึ่งอันนี้อาจจะมีเล่าในโอกาสต่อไปแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันวาลมิกิเนี่ยคนที่โดนสาปก็คือนางกาลอาจนาเลยอะไรเงี้ยก็แบบคนนี้เคยเป็นในเวอร์ชันนี้คนนี้เป็นแม่ในเวอร์ชันนี้อีกคนนึงเป็นแม่บ้างอะไรบ้างก็มีสลับซับซ้อนกันบ้างเล็กน้อยมีอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะซึ่งส่งผลอย่างหนักหน่วงต่อรามเกียรติ์ของไทยก็คือรามายณะของอินเดียตอนใต้ต้องบอกก่อนว่าคนที่มาค้าขายกับ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเยอะคือพวกอินเดียใต้พวกแถวศรีลังกาพวกแถวอินเดียใต้ๆทั้งหลายเนี่ยมาเยอะเพราะว่าติดทะเลใช่ไหมก็ล่องเรือมาง่ายพวกรามายณะของวามิกิเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างทางอินเดียเหนือเหนือหน่อยนิดนึงคือไม่ใช่ใต้ขนาดนั้นนะคะดังนั้นรามายณะของอินเดียใต้ก็เลยส่งผลกระทบมาถึงรามเกียรติ์ของไทยค่อนข้างมากมันก็มีเนื้อเรื่องหลายตอนที่ปรากฏในอินเดียใต้แล้วก็มาปรากฏในไทยแต่ไม่ปรากฏในวามิกิยกตัวอย่างเช่นพวกที่แบบเทพบริวารพวกเทพทั้งหลายที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยที่บอกว่าเห็นพระรามจะลงมาเกิดแล้วก็แบบเห็นพระนารายณ์จะลงมาเป็นพระรามปุ๊บก็ขอตามลงมาเป็นบริวารด้วยอะไรเวอร์ชันอย่างเงี้ยในรามายณะของวามิกิจะไม่มีแต่จะมีในอินเดียใต้ซึ่งไทยก็รับมาก็คือเป็นกองทัพเทพนั่นแหละกองทัพพระราม มี เรื่องเมขลารามสูรอะไรอย่างงี้ก็ถ้าใครเคยอ่านก็ไอ้ที่ เมขลาล้อแก้วรามสูรขว้างขวานในวามิกิก็ไม่มีแต่ว่าในรามายณะของ อินเดียใต้ก็ปรากฏอยู่แล้วก็เวอร์ชันไทยก็เก็บมันมาไว้เหมือนกันพระรามสบตากับนางสีดาเมื่อกี้ที่แซบๆเนี่ยก็มาจากอินเดียใต้เหมือนกันนะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องแบบว่าพระมงกุฎพระลบซึ่งเป็นลูกของพระรามเนี่ยมีการลองสอนอะไรประมาณนี้มีเรื่องพระรามรบกับลูกตัวเองตอน ท้ายๆเล่มอะไรประมาณนี้ก็สังเกตว่าพวกอินเดียใต้จะเป็นตอนแซ่บๆทั้งหลายตอนที่แบบมันๆดูละครละครเนี่ยจะมาจากอินเดียใต้เท่านั้นยังไม่พอจะเห็นว่าเวอร์ชั่นไทยเนี่ยหนุมานค่อนข้างจะเป็นพระเอกของฝ่ายพระรามใช่ไหมมีตัวตนเยอะเขาก็บอกว่าเรื่องของหนุมานเนี่ยมาจากหนุมานนาฏกะค่อนข้างเยอะก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ส่งอิทธิพลของไทยก็มีตั้งแต่พวกหนุมานถวายแหวนตอนนางลอยตอนจองถนนที่ไปทะเลาะกับนิลพัฒน์อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนหอโมกขศักดิ์ตอนพรหมาสนู่นนี่นั่นซึ่งค่อนข้างจะส่งให้หนุมานเป็นพระเอกเพราะว่ามันมาจากหนุมานนาฏกะนั่นเองทีนี้มันก็ยังมีอีกหลายเวอร์ชั่นที่ ได้รับอิทธิพลมาไม่ว่าจะเป็น หิกยัตศรีรามวิษณุปุราณะรามายณะเวอร์ชันสันสกฤตที่สำคัญนะคะนอกจากเวอร์ชันนี้แล้วก็ยังมีบางส่วนที่คนไทยเนี่ยแต่งเองเขาบอกว่าบางส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่พบในเวอร์ชันอื่นเลยแล้วคาดว่าไทยน่าจะแต่งขึ้นมาเองค่ะก็คือ ช่วงที่แบบว่าทศกัณฐ์พยายามฆ่าหนุมานด้วยวิธีต่างๆได้แก่การเอาครกตำเอาช้างไล่แทงเอาอาวุธไล่จิ้มอะไรเงี้ยคือแบบโหดร้ายอะคือดูเป็นวิธีการทรมานแบบไทยๆมากเลยอันนี้ไทยน่าจะแต่งเอง ก็มีอีกก็คือ เรื่องการแบบให้รางวัลทหารแบบเอานางกำนันไปเอาสาวให้ทหารอะไรเงี้ยในอินเดียไม่มีของไทยนี่ก็มีการให้นางกำนันให้ตังให้ผ้าชุบสงอะไรเงี้ยคือในรามายณะจะมีแค่แบบเอ้ยดีมากขอบใจนะที่ช่วยงานเราแล้วก็จบเลยอะไรอย่างงี้เราก็มีเรื่องที่หนุมานเนี่ยมีโดนไฟไหม้หางนะเราก็แบบว่ามีการเอาน้ำบ่อน้อยหรือว่าน้ำลายมีการเอาอมหางตัวเองให้ ไฟดับอะไรอย่างงี้ก็เป็นของไทยน่าสนใจมากที่สำคัญค่อนข้างจะเป็นสไตล์แบบวรรณคดีไทยวรรณคดีไทยเลยถ้าใครอ่านนิทานไทยทั้งหลายเนี่ยจะคุ้นเคยกัน อันนี้เป็นอันที่มีแต่ในเวอร์ชันไทยเลยคือพระอินทร์ลงมาช่วยพระรามค่ะพระอินทร์เนี่ยลงมาช่วยพระรามตั้ง 5-6 ครั้งว่าแบบพอพระรามมีปัญหาอะไรพระอินทร์ก็ลงมาช่วยดูเหมือนสังทองมากใช่ไหม ที่สำคัญที่สุดอันนี้เป็นจุดเด่นเลยของรามเกียรติ์ของไทยก็คือการที่ทศกัณฐ์ถอดหัวใจได้ค่ะคือเขาบอกว่าไม่ปรากฏในเวอร์ชั่นอื่นหรือว่าปรากฏแต่ว่ากรมศิลป์ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะก็จะเห็นว่ารามเกียรติ์เนี่ยมันก็เป็นการ รวบรวมหลายๆเวอร์ชันมายำรวมแล้วก็แต่งเพิ่มเองนู่นนี่นั่นดังนั้นหลังจากนี้เป็นความเห็นนะความเห็นส่วนตัวนะคะเห็นว่ารามเกียรติ์เนี่ยพูดได้ว่าเป็นวรรณคดีไทยเลยเพราะว่าเกิดจากการยำนิทานซึ่งเป็นมุขปาฐะแต่ละที่มารวมกันอารมณ์เหมือนนิทานกริมก็รวมนิทานพื้นบ้านมารวมๆกันก็ต้องบอกว่าเป็นนิทานของกริมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นรามเกียรติ์ก็บอกได้ว่าเป็นรามเกียรติ์ของไทยแต่ว่าจะบอกว่าได้ไอเดียเอง 100% ก็ไม่ใช่ก็คือต้องบอกว่าเป็นวรรณคดีไทยรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาติอื่นๆมากมายโดยเฉพาะอินเดียเป็นหลักค่ะก็คิดว่า น่าจะตอบคำถามในใจหลายๆคนได้พอสมควรแล้วก็ใครมีความเห็นแตกต่างอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้แล้วกันค่ะเพราะว่า เรื่องว่าเป็นของไทยหรือไม่เป็นของไทยเนี่ยก็ต้องตีความกันพอสมควรแต่ว่าถ้าถามนะถ้ามีใครมาถามส่วนตัวก็จะบอกว่ารามเกียรติ์เป็นของไทยในขณะที่รามายณะเป็นของอินเดียและเป็นคนละเรื่องกันเพราะว่ามีบางส่วนที่มีในรามายณะแล้วไม่มีในรามเกียรติ์เราก็มีบางส่วนที่มีในรามเกียรติ์แต่ไม่มีในรามายณะ แค่ว่าทีนี้ มันก็จะมีบางคนที่สงสัยว่าแล้วทำไมเวลาเล่าเรื่องรามเกียรติ์ชอบไปพูดถึงรามายณะก็ต้องบอกว่า มันเหมือนการศึกษาจักรวาลใหญ่ๆจักรวาลหนึ่งซึ่งมีหลาย universe ทับซ้อนกันอยู่การที่เราศึกษาหลายๆ universe พร้อมๆกันเนี่ยก็ช่วยให้เราเข้าใจตัวละครตัวนั้นได้ดียิ่งขึ้นอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกันเป๊ะๆแต่มันก็ทำให้เข้าใจได้ดีขึ้นอะคือถ้าใครติดพวกการ์ตูน Marvel DC จะเข้าใจว่าแบบ ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับเราก็อยากรู้เรื่องของเขาในทุกๆ universe ไม่ใช่ว่าเราอยากรู้แค่ universe ที่เราอ่านอยู่ณตอนนี้อะเพราะมันจะช่วยให้แบบ เกิดอรรถรสในการอ่านมากขึ้นค่ะก็คิดว่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ละกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวนะคะ ส่วนใครอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่น อย่าลืมกด subscribe ค่ะ subscribe เถอะ subscribe เลย ส่วนใครอยากติดตามวิวทางช่องทางอื่นๆ มีที่แฟนเพจ Point of View และ Twitter ซึ่งทั้งคู่มีลิงก์อยู่ใน description box ข้างล่างค่ะ ส่วนใครชอบรามเกียรติ์วิวแต่งนิยายมีลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ นอกจากนี้วิวยังทำสติกเกอร์ line และเสื้อขายด้วยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนกันค่ะ จะดีใจสุดๆเลย ใครมีความเห็นอะไรสามารถฝากไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ จะพยายามมาตอบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย